อันนี้กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำได้ไหมครับ กินน้ำ
ร่วงหมดแล้ว ต้องกล้าร่วงหมดแล้ว
อันนี้กินน้ำ
เพลงอะไรของเธอ
ร้องเพลงอารมณ์ดี
เพลงอะไรของแก ติดคออะไรอ่ะ
เอาเหรอ เอายาไหมต้องกินยาไหมครับ
ปู่ดมดมหัวนามิสิหอมไหม
เจอแน่นอน
อุ้ยสกุชชี่ติดเท้าอ่ะ สกุชชี่ติดเท้าพี่มีอ่ะ อามีมาดมหัวนามิแล้วหอมไหม นามิจะล่วงแล้ว
เนี่ยอันนี้ใกล้ตายแล้วคานามิ
ตัวน้อยเดียว
ตัวกระเปียก นามิตัวกระเปียก
ก็มินิไง
นามิเป็นตัวกระเปียกหรือเปล่าอ่ะที่นามิเป็นตัวกระเปียก
เขาชื่อมินิ
ชื่อมินิใช่ไหม
เออ แต่ว่าน้องน้อยตัวน้อยไงเล็กๆเออ
อ้าวนี่ไม่เรียกยังไงอ่ะพี่ก้า
มินี่อ่ะ
อืม
มินิคูเปอร์
พี่มิพี่มิรู้ไหมว่าจริงๆแล้วพี่มิชื่อมินิอ่ะ รู้ไหม
ดูหน้าจอผม
จริงๆแล้วพี่มิ
มีขาว
ไม่ได้ชื่อนามินะตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกชื่อ
มินิ ใช่
เอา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 ระวังล่ะ เอาพี่ค่ะเอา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 
เอานี้ใครเอามาไว้ตรงนี้อ่ะ นี่ ผ้าห่มมาหนู ซัก
ไม่รู้ของใคร
เนี่ย ผ้าห่มไม่ได้ ไม่รู้
ของใคร
หนูจะใช้ไหมเดี๋ยวซักให้อ่ะ
เพลงอะไรของเธอเนี่ย
สองสามอันเนี่ย
ไม่รู้ ก็มาที่ชักมาก็ใช้
เอ้ยแล้วเตะลูกบอลเตะแล้วอามิเตะอามิเตะ เอ้ยลูกบอลเตะแล้ว เอ้ย
เขาร้องเพลงอะไรเขาเนี่ย
ไม่รู้ เตะแล้วพี่เตะเตะแล้ว
เพลงอะไรลูก พี่ก้าร้องเพลงอะไรครับ
เฮ้ย
นาลีนี่มันอะไรอ่ะ
เอาเหรอ
เขียนเร็วอะ
รับได้ไหมคะ
เพลงอะไรไม่รู้
เอ้ยจะโดนแล้วจะโดนแล้ว ร้องเพลงอะไรน้องอ่ะนามิร้องเพลงอะไรอ่ะไหนร้องใหม่ดิ
เติมลม
เขาบอกอะไรนะไว้โฟข้างล่างมีตุ๊กแก
ไม่เปียก
แค่ว่ามันไปนอนกับย่าข้างล่างมีตุ๊กแก
มีตุ๊กแกเหรอนามิ
ข้างล่าง
กล้ากล้า
อ๋อกล้ากล้าไงข้างล่างมีตุ๊กแก
ไม่มีหรอก
ตัวใหญ่ไหม ตุ๊กแก สีขาว
สีขาว
<laughs>
สีขาว
เอาป้าขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ป้าไม่บอกนะป้าไม่บอกป้าจะไม่บอกเอาใหม่เอาใหม่ป้าจะไม่บอก
ป้าอย่าบอกสิ เออ ห้าม
อะไรนะ น้องเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงน้องเดี๋ยวร่วง ลูกบอลออกไปลูกบอลจะทำอะไร
ตายแล้วตายแล้ว
เอาเอาอย่าบอกนะทีเนี้ยอย่าบอกนะอ่ะ
ไปบอกอ่ะอันนี้มาทายป้าทายบ้าง เอา
ไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้ว
เป็นอะไร
เล่นยาแล้วเล่นยาแล้ว
เป็นอะไร นะ
ก็ป้าเขาไม่บอกอ่ะเขากำลังจะทายอยู่ว่าสีอะไรป่ะ
เออดี
มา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 เล่นมาลูกมา
มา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 
พี่มิ
ไม่บอกแล้ว
ไม่บอกแล้วค่ะ
โกงกติกา
<laughs> ป๊าปั๊บอย่าไปโกงนะพี่มิดิ
เขาไม่รู้ ป้าก็ไม่รู้ ขอโทษ
ไปไปไปง้อเลย
ป้าก็ไม่รู้อะ
เอาพูดพูดพูดใหม่เอาพูดใหม่นะ เอาเว้ย
<laughs>
อะไรของเขาเนี่ย
มาแล้ว
เอามาเล่นใหม่เล่นใหม่
อย่าโวยวายนะมีพูดดี
เอาเล่นกับก้าแล้วเหรอจะเล่นกับก้าแล้วเหรอ
กา
เล่นกับก้าอย่างเดียวเลยเหรอ
ป้าปั๊บอ้ามบอกอีกนะทีเนี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะหูหูเจ็บหูเจ็บหู โอ้ดึงเจาะหูมา ต่อให้หน่อย อยากเห็นไหมล่ะ
ตามเสร็จ
ขา
สีม่วงอยู่ข้างไหน
ซ้าย
ปิดปิดข้าง
ซ้ายนะมิ เอาขวาเลย ขวา เอา ทายผิดจนได้เลยอะ
เล่นเกมอื่น
นี่หมูตกเลยเหรอแม่ ไม่หมูตกเลยเหรอ
เอาขาไก่ อะขาไก
เออ่
เท้าจูว่าเก่งนะว่าเก่งนะเอาใหม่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 ไปเอาป้าหลับตาป้าหลับตา
เลย
บรอกโคลี อ้าวผิดเลยนะ เอาใหม่ตาหรือยัง
อารมณ์ดีนะเขามีความสุขนะ
อืมใช่
บรอกโคลีอารมณ์ดีไงอารมณ์ดีอารมณ์ดี
ไม่ได้อะไรไม่ได้ครับอะไรไม่ได้
นี้ไม่ยาก
ไม่ได้ไม่ได้ สมบัติ
ไม่ยากแบบไม่ยาก
กวน
ไม่ได้
เมื่อกี้ปั๊บปั๊บไปบอกได้ยังไงใช่ไหม
นี่ ป้าป้าพี่เอาเอาเอาที่นวดแป้งหรือเอาลูกบอลกุ้งกิ้ง
เอาลูกบอลกุ้งกิ้ง
ลูกบอลกุ้งกิ้ง
ใช่เอาที่นวดแป้งหล่นแล้วน่ะ เย้ กุ้งกิ้ง
ไม่ใช่ มั่วแล้วทีนี้มั่วแล้ว
ไม่ได้นี้
อ๋อได้เหรอ
ขึ้นไป
เอาไปเก็บดิป้าเก็บดิ เอ้ย รวมเลยรวมเลย โดดเลย โดดเลย ไปอยู่กับหมีแล้วลงไปอยู่กับหมี อยู่กับหมีอะ น้องทำอะไรอะ
อะไรอ่ะอาปิสอาปิสเด็ดทางนู้น
อาเบ๊ เออ ลูกบอลสีอะไร
เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้ว
อะไรลูกคันตูดเหรอ
ไหนพี่เขาให้
พี่พี่ไม่ได้
เอาตูดเหรอ
มันแค่คันคัน มันแต่มันมีในเฉยๆติดป้ายไว้แต่มันติดป้ายไว้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ลูกบอลสีอะไร
เฉยๆแล้วลูกบอลดีเหรอ
ไอ้คันตรงป้ายอันนั้นเปล่า ฮะปิ๊น คันตรงป้ายนั้นเปล่าป้าย
ป้ายแล้วมั้ง
ไปยี่ห้อ
แล้วมันชี้ป้ายอ่ะ
น้อยนู่นนู่นลูกบอลพี่มี พี่มีเตะเลยเตะเลยเตะ มี
เอาเอาเอาระวังระวังระวัง
เดินมาเดินมาเร็วรับลูกบอลแล้วมีมารับลูกบอล เตะกับพี่มีพี่มีแล้วพี่มีพี่มีรับลูกบอลแล้ว
อ้าวรอดบัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปขึ้นบนอุ้ยเจ็บไหม เจ็บสิเนี่ยโหดีนะปู่นี่มาใส่ให้เนี่ยเนี่ย เจ็บไหมเนี่ยปู่มาใส่มาให้ไม่เจ็บเท่าไหร่นะเนี่ย
ได้ดูพี่
ไม่เอา
ใช่ไหมไม่งั้นหนูจะเจ็บมากกว่านี้
อี
ไม่งั้นป๊อกไปแล้วใช่ไหม
อืมเนี่ยแต่มันยังเบาไง
ไม่ได้ตรงนี้
ไม่งั้นนะเจ็บมากกว่านี้อ่ะ
อย่าดึงออกนะลูก
ไม่ร้อน
อย่าดึงออก
ขี้มิกกี้เหรอใส่หัวไม่ได้ใส่หัว
โอ้โห
อีกเหรอแล้วมันอีกเหรอ
อ้าวหายไปไหนแล้วอะ หายไปไหนกันแล้ว อยู่นี่เองอยู่นี่เองเหรอ นี่ไง ปุ้งนี่ โอ๊ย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  หายไปแล้ว หายไปอีกแล้ว อ่ะอยู่นี่เอง อยู่นี่เองเจอแล้วเจอแล้ว เจอนามิกับทิก้าแล้ว โอ๊ยเหนื่อยแล้ว บอกว่าเหนื่อยแล้ว ป้าบอกว่าเหนื่อยแล้ว ระวังระวัง โอ้ยไม่เจอทิก้าเลยนามิหายไปไหนนะ
ไอ้ไอ้โอ้ย
อ้าวอยู่นี่เอง
ป๊าป๊า
ครับ เล่นอะไรนะอ้าวนามิเจออยู่ตรงนี้เอง
จำไม่ได้
จับไม่ได้เลยอ่ะอุ้ย ไหนเป่าเป่าขาเลยเจ็บขาไหม
ไม่ใช่มาแล้วว้าว
โอเคหยุดวิ่งหน่อย เอ้ย นี่ไง
ดูนะ
น่ากลัวมากเลยอะปีศาจกงแห้ง ปีศาจหัวโต กลัวแล้ว ค่อยๆขึ้นทิก้ามันแฟบหมดแล้วลมอ่ะ เออเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย